สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปโซโล่ Legend Stage จอมมารบูด้วยเซตยาจก V2 ครับผมสำหรับเซตยาจก V2 เนี่ยก็จะอัปเกรดขึ้นมาจากเซตแรกนิดนึงนะครับเราจะใช้เป็นเซตตัวจาก อีเวนต์ Winter นะครับผมก็คือแบบไป AFK เอากล่องมาสุ่มก็ได้แหละแต่ว่าถ้าจะ EVO เนี่ยอาจจะต้องไปลงประตู portal มันนิดนึงนะครับตัวแรกครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับตัว damage ของเรานะครับตัวนี้เลยครับน้องเลมครับจัดไปครับใส่ไปเลยครับ2แฟดสุดเฟี้ยวตัวโหดมากนะครับ EVO แล้วนะครับ EVO เรียบร้อยนะครับตัวนี้ดีมากนะครับผมและตัวที่2ครับจาก Winter เช่นกันครับฟุบุกิครับใส่ไปครับส่วนตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ตัดเลือดนะครับผมก็ใส่ไปครับแลนเซอร์เรียบร้อยฮะมาเดี๋ยวมาดูที่ตัวแรกกันก่อนมันทำอะไรได้นะครับอันนี้คือตัว damage หลักนะครับคือเอามาตีเอามาเก่งเอามาแรงโดยเฉพาะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถจะกันการลด damage ของมอนได้นะครับตัวนี้คือโดนลดแบบโดนเต็มๆเพราะฉะนั้นวิธีแก้ของเราเนี่ยเราจึงต้องเอาตัวนี้มาครับฟุบุกิครับ passive ที่2ตอน EVO ของเขาเนี่ยสามารถล้างสถานะได้นะครับล้างแบบ auto ด้วย cooldown อยู่ที่30วินะครับ cooldown แยกกันนะครับแต่ละตัวนะครับแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้คือมันล้างแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับตัว damage ควรเป็นตัวโมนาดมันจะดีมากจะได้ไม่ต้องแบบไปแย่งกันล้างว่าแม่งจะล้างตัวไหนให้อะไรเงี้ยตัวเดียวคือจบ เพราะฉะนั้นถ้าเซตเนี้ยผมแนะนำจริงๆอ่ะเอาตัวโมนาดไป อย่างผมเคยลองเอาดันเต้โมนาดไปดันเต้ก็ไม่กันซีซีนะคือดีมากเล่นดีมากตึงจัดโอเคแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวมาตัดการรีเลือดของบอสนะครับอันนี้ล้วนอยู่ละไป เซตทีมวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเล่นแบบตัดน้อยที่สุดหรืออาจจะไม่ตัดเลยนะครับเพราะว่า ตัดมันสั้นๆอยู่แล้วแล้วก็เซตทีมนี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่า มันพลาดนิดนึงคือแตกได้เลยมันเล่นไม่ง่ายฮะผมบอกก่อนว่ามันเล่นไม่ง่ายนะ ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจมันนิดนึงนะครับ ไปลุยกันเลยครับผม ไปครับโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาถึงนะครับเราก็เลือกไปที่ buff immunity นะครับผมถ้าสมมุติใครไม่มี buff อันนี้นะครับมันไม่ใช่ buff เรานะมันเป็น buff มอน ก็คือใครไม่ได้การ์ดใบเนี้ยก็ผมแนะนำให้เลือกอะไรไปก็ได้ครับกด yes เริ่มเกมพอขึ้น wave 1 restart เอาจนได้อันเนี้ยครับอันเนี้ยมันผมว่ามันเล่นง่ายสุดละ นะ ไปถ้าพร้อมแล้วก็อ้าวเฮ้ยมันเลือกอันไหนให้เราอะ โอเคโอเคแล้วมันเลือกถูกอันอยู่ไปกด yes เลยครับเดี๋ยวเราวาง Speed Wagon ก่อนเลยครับ ในช่วงแรกก็คือเราฟาร์มเงินด้วย Speed Wagon ก่อนนะครับผมเน้นวาง speed วางครบ3ตัวปุ๊บ รออัพ speed ถ้าสมมุติอัพไม่ได้เนี่ยเราค่อยวางตัวเงินไอตัวทาการุดะนะครับผมประมาณนั้นสูตรเดิมผมเคยสอนไปหมดแล้วแหละเรื่องฟาร์มเงินเนี่ย ก็ฟาร์มไปครับ มารอวางครับ ปั๊บรอวางอีกตัวหนึ่งโอเคเรียบร้อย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  ตรงนี้ก็เดี๋ยวรออัพ Speed Wagon นะครับถ้าอัพไม่ได้ก็วางทาการุดะ บางคนชอบถามเนาะไอตัวหมุนๆคืออะไรนะครับพาโดรุนะครับหาจากประตู Winter โอเคอัพไม่ได้ครับวางไปครับถามว่าทำไมผมถึงบอกบางตามันอัพได้บางตาอัพไม่ได้คือผมใส่พาโดรุมาเว้ยเวลาบางทีมัน buff มันให้เงินเราอย่างเงี้ยเราก็จะอัพได้แต่ถ้ามันไม่ให้เงินเราเราก็อัพไม่ได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมแบบ อยากให้เฟี้ยวไปหาพาโดรุมาเล่นด้วยเพราะว่ามันได้จากไอเนี่ยประตู Winter เราลงประตู Winter ปุ๊บเราจะได้กล่อง gift box 3 gift box 3มีโอกาสออกพาโดรุ 10% ถ้าคุณผู้ชมได้มาก็คือดีมากนะครับมันสุ่ม buff ให้เรามันก็สุ่มหลายอย่างอ่ะมีทั้งให้เงินทั้งลดราคาทั้งแบบ buff damage คือโคตรดีของมันต้องมีนะ โอเคตรงนี้ก็รออัพครับ เอา Speed Wagon ไปครับขึ้น clear wave ก็อัพ Speed Wagon ครับโอเคแล้วก็เดี๋ยววางน้องเรมแรมครับวางตรงนี้ครับตัวหนึ่งครับ1ตัวครับ แล้วก็อีก1ตัวครับ ไป2ตัวเลยแล้วก็เดี๋ยววางอีก1ตัวตรงนี้ฮะ วางสักตรง วางไงเดียเอาวางนี้แล้วกันนะ โอเคเรียบร้อยไป3ตัวแล้วก็ รออัพ speed ต่อครับอัพไปเลยครับอัพไปเลยครับอัพไปครับ ตรงนี้ก็ฟาร์มยาวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าสมมุติตัวมันหลุดไปอะไรไปก็เดี๋ยวเราค่อยไปตามเก็บได้นะครับไปตามเก็บงานได้ ไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปสั่งอะไรไม่ต้องไปอะไรมันมาก นั่นแหละ ถ้ามันหลุดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามเก็บทีหลังเนาะ ไปอัพไปครับ เอา Speed Wagon ให้ตันก่อน สำคัญคือเงินต้องถึงนะครับเกมนี้คือสำคัญนะเงินสำคัญมากนะครับ ถ้าเงินไม่ถึงมันแย่นะผมบอกไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวสังเกตนิดนึงว่าแบบเอ้ยมันมีแบบโดนแบบว่าลด damage หรือยังอะไรอย่างเงี้ยอัพไปครับ Speed Wagon ตันแล้วอัพต่อครับทาการุดะ ถ้ามีตัวหลุดเราก็แค่ตามไปเก็บนะครับคือเลือดมันยังไม่เยอะนะในช่วงแรกอ่ะมันตามไปเก็บง่ายอยู่ ผมแนะนำว่าเอาเงินก่อนงกไว้ก่อน เนี่ยงกไป โอเคพอละไม่ฟาร์มละ มาเตรียมอัพเลย ก็ดูไปครับโดนลด damage ไหม ยังไม่โดนนะยังไม่โดนโอเคมาอัพครับ โป้งอ่ะโดนลด damage แล้ววางโดนลด damage แล้ววางครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ตามเก็บงานครับ วางไว้สัก2ตัวก็ได้ครับ ถ้ามันไม่ไหวก็วางเพิ่มครับ ให้มันเคลียร์ได้ก่อนเอาให้มันเคลียร์ได้อะ วางไปก่อนวางไปก่อนเคลียร์ไม่ได้ก็ไปตามเก็บเพิ่มครับ ตรงเนี้ยคือสบายแล้วครับผมมัน ชิลละ เหลือแค่เราต้องไปตามเก็บงานนะ ตรงเนี้ยค่อยไปตามเก็บไป ตรงนี้ให้มันตีให้เสร็จแล้วเราค่อยไปวางตัวนู้นหรือจะปล่อยตัวนู้นชนบ้านก็ได้ครับตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอก นี่ก็ขายขายขายโอเค ตรงนี้ damage เหลือ0แล้ว ปั๊มใหม่ปั๊ม damage ใหม่ อ่ะปั๊ม damage ใหม่ โอเคมา ตรงนี้ก็ขายเล่มหนึ่งตัวครับรับตัวนี้ครับ อัพไปให้เป็น Full LE นะครับผมอัพเกือบตันอ่ะอัพไปเกือบตันเลยขั้นสุดท้ายอย่าเพิ่งอัพนะ แล้วก็ถ้าตัวไหน damage เหลือศูนย์เนี่ยก็ทำการล้างให้เขานะครับ แค่นั้นเอง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะไม่ค่อยโดนหรอก เพราะว่าตัวนี้มันอยู่หน้าสุด ประมาณนั้นประมาณนั้น เห็นปะเนี่ยส่วนใหญ่ตัวที่โดนลด damage ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็ล้างไปครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Lancer ครับเอามาตัดเลือดครับเอาไปขั้น7ครับตัดเลือดขั้น7สบายฮะ ก็ถ้าใครจะ auto ก็หาเหลี่ยม auto เอาปรับระยะปรับจุดวางให้มันแบบอยู่ในจอเดียวก็อันนี้แล้วแต่เลย แต่ว่าเรื่องตัวหลุดถามว่าแก้ยังไงนะครับก็ ขยับ wave อัพตัวเงินครับ ก็คือตอนแรกเราอัพ wave 9ใช่ไหมเราเปลี่ยนไปอัพ wave 10แล้ว wave 9เราอัพเจ้าตัวนี้แทนครับแค่นั้นเอง แต่ถ้าผมแนะนำก็ถ้าจะ AFK ก็เอาตัวที่มันไม่โดน CC มาเล่นเถอะ อ่ะเนี่ยล้างไป ตัวไหนโดนลด damage ก็ เนี่ย ล้างไป แค่นั้นเอง อ่ะสลับไป ตัวไหน damage หายก็จัดไป พยายามเช็คอ่ะตัวนี้ damage หาย ขายวางใหม่ อ่ะหายแล้วขายวางใหม่ <laughs> หายก็ขายวางใหม่นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะเนี่ย อ่ะขายวางใหม่แค่นั้นเอง หายแล้วขายวางใหม่ <laughs> เนี่ยล้างไปฮะชิวๆ ล้างไปชิวๆครับ อ่ะขายวางใหม่ อ่ะขายวางใหม่พยายามขายวางใหม่ทันทีที่ตัวนี้โดนลด damage นะเพราะว่าถ้าเราไม่รีบล้างให้ตัวเนี้ย มอนมันจะหลุดมาถึงตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะโดนลด damage ไปด้วยนะครับ พยายามนิดนึงอ่ะ ปึ๊บเนี่ย อ่ะมาตัวนี้อัพตันเลย ตัวนี้อัพตันได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบอสมาก็กด skill หวดหน้าบอสเลย ไม่เฮ้ยลด damage จังเลยลดได้ลดดีนะ นี่ก็โดนลดนะฮะขายไป โอเค เราไปขาย Lancer ครับขายหมดอ่ะตัวอะไรที่มันแบบเราไม่ได้ใช้เราก็ขายไปครับ ขายไปตัวไหนไม่ได้ใช้ขายไปครับ แล้วก็อย่าลืมครับกด skill ด้วย ตีไว ก็ตรงนี้ คุณผู้ชมก็เอามาวางอีกตัวหนึ่งฮะ เอาไปครับเอาให้ตันเลย กด skill ครับแล้วก็อย่าลืมครับผม ล้างให้มันด้วย มันโดนลด damage ล้างให้มันด้วย ไอ้นี่โดนลด damage ล้างให้มันไป โดนอีกแล้วลด damage จะล้างไป อ่ะล้างไป สวยๆ ตีไปตีไปเอาโดนลด damage อีกแล้วโอ้แม่งขยันลด damage จังเลยวะ โอ้โห แม่งขยันโดนลด damage ชิบหายอ่ะ โอเค ตัวสุดท้ายแล้วโอ้ ก็นั่นแหละมันก็เป็นการเล่นที่ทุลักทุเลนิดนึง อ่ะ ก็ไปลองปรับใช้กันดูฮะ อันนี้ก็เป็นเซตยาจกสูตร2เดี๋ยวสูตร3เอามาดูกันทีหลังอ่ะ เซตยาจกสูตร3เดี๋ยวน่าจะมา พรุ่งนี้เดี๋ยวผม ไปฟาร์มไปเก็บเวลไปอะไรมันก่อน น่าจะได้ประมาณพรุ่งนี้มะรืนนี้ นะอันนี้เอาเซตยาจกสูตร2ไปก่อนสูตร3เดี๋ยวเจอกันโอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็หวังว่ามันจะช่วยอะไรคุณได้บ้างน่าจะเข้าใจวิธีการเล่นมันขึ้นบ้างนิดนึงนะครับก็คือ ตัวเนี้ยเอามาล้าง หน้าที่ของมันคือการล้างอย่างเดียวเลยเราสแปมวางโดนอะไรนะ โดนลด damage ปุ๊บวางโดนลด damage ปุ๊บวางโดนลด damage ปุ๊บวาง แค่นั้น แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ตัว damage เป็นตัวที่มันเป็นโมนาวิธีการเล่นจะเปลี่ยนเราสามารถที่จะแบบสมมติวางตัวเดียวตรงเนี้ยสมมติเป็นตัวนี้เลยตัวสมมติว่าเป็นตัวนี้ดำไอโมนาดนะ เราวางตัวเดียวตรงนี้ แล้วเราวางไอเนี่ยไว้ตรงนี้ หนึ่งตัว แล้วทีนี้พอมันโดนลด damage ปุ๊บ เรารอสัก10 วิเราวางตัวใหม่ เราวางตัวไอเนี่ยเข้าไปใหม่ตัวเก่าไม่ต้องขายนะตัวเก่าไม่ต้องขายปล่อยไว้ก่อน โดน damage ไอโดนสถานะโดนลด damage อีกรอแป๊บหนึ่งวางไปมันจะได้วนๆกัน3ตัวเว้ย ประมาณนั้น ให้มันวนๆกัน3ตัวเราจะได้ไม่ต้องขายวางขายวางแล้วก็พอมันเป็น damage ตัวเดียวอ่ะมันรอได้มันรอแป๊บหนึ่งรอได้ไม่เป็นไรหรอกตัวมันหลุดไปไม่ไกลหรอก เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าสมมุติแบบไม่โดนลด damage อ่ะมอนมันเดินมาแค่นี้มันก็ตุยแล้ว แต่พอมันโดนลด damage หน่อยกว่ารอล้างเรามารอล้างเรามาปุ๊บอาจจะมาถึงตรงนี้ แล้วมันก็โดนตุ้มหายเหลือตรงนี้ อย่างเงี้ยมันจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ก็ถ้ามีโมนาดอันเนี้ยจะเป็นเซตทีมที่โคตรแบบ perfect ผมเคยแบบผมลองเอาดันเต้มาเล่นแล้วไงมันแบบโคตรจะ perfect ดันเต้ไม่กันลด damage นะ แต่พอเอามาเล่นแล้วคู่กับฟุบุกิคือ perfect มาก ไปก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับใครยังไม่กดไลค์ยังไม่กดติดตามผมฝากกดให้ผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ผมเป็นร้อนในอยู่อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นค่ายารักษาร้อนในให้ผมด้วยครับบ๊ายบาย